ไอเนี่ยครับคุณตำรวจที่ให้คนไปทำร้ายน้องชายผมอะ
ไม่จริงนะคะ สามีดิฉันไม่ได้เป็นคนทำ
สามี ไอ้นี่เป็นสามีคุณ แล้วผมอะแล้วผมเป็นอะไร
จี๊ด จี๊ด
อะไรเหรอสร้อย
จี๊ดหายไปค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะโทรตามพยาบาล
สร้อย
แม่จ๋า หนูไปหาพ่อนะจ๊ะ
ชี
จี๊ด
สร้อยหัวหน้า เฮ้ย เฮ้ยทำไมหน้าตาตื่นมาขนาดนี้มีอะไรหรอ
จี๊ดหายไปค่ะ
ไปไหนอะ
ไม่รู้บอกว่าจะไปตามหาพ่อ
ไปเถอะสร้อย
ไปไปไปด้วยเอ้ย
คุณบันเทิง หัวหน้าคะ สร้อยว่า หัวหน้าไปก่อนดีกว่าค่ะ
แกบังอาจเหยียบมาถึงที่นี่เหรอนายแพนพิษณุ นี่คุณกล้าพาชู้เก่ามาเหยียบหน้าผมถึงที่นี่เลยเหรอสร้อย
สร้อยไม่เกี่ยวนะ
ไม่ต้องพูด ไอเนี่ยครับคุณตำรวจที่ให้คนไปทำร้ายน้องชายผมอะ
ไม่จริงนะคะ สามีดิฉันไม่ได้เป็นคนทำ
สามี ไอ้นี่เป็นสามีคุณ แล้วผมอะแล้วผมเป็นอะไร จัดการมันสิคุณตำรวจ
คุณมีหลักฐานแน่ชัดแล้วเหรอครับ
หลักฐานเลยเหรอคะพี่บันเทิง นี่แรงฤทธิ์พิษถึงขนาดต้องพาตำรวจมาจับสามีเก่าของมีน้อยพี่เชียวเหรอคะพี่บันเทิง
พูดว่าบ้านี่มาทำไม
อ่ะ ปิ่นก็มาเยี่ยมน้องชายของสามีปิ่นนะสิคะ เห็นว่าโดนทำร้ายร่างกายจนหน้าเละไปหมดเชียวใช่ไหมคะ คุณสามี
ก็ไอเนี่ยแหละมันทำมันทำเกื้อ
อ๋อเหรอคะ แล้วคนที่ทำร้ายในแพนพิษณุ สามีเก่าของมีน้อยพี่ล่ะคะ หาตัวเจอหรือยังคะว่าใคร
เป็น
ไม่รู้คนไหนโจทย์คนไหนจำเลยระวังจะจับผิดตัวนะคะคุณตำรวจ
อย่าพูดว่าบ้านะ คุณตำรวจเอามันไปสอบปากคำดีครับ
หัวหน้าไม่เกี่ยวนะคะ แบบนี้มันหาเรื่องกันชัดๆ
ขอโทษครับ ดูเหมือนนี่จะเป็นเรื่องในครอบครัวที่พวกคุณอ่ะยังใช้อารมณ์กันอยู่ ส่วนเรื่องของคดีอ่ะ คุณเกื้อยศเองอ่ะยังยืนยันไม่ได้ว่าใครทำเอาเป็นว่าถ้าพวกคุณอ่ะ มีหลักฐานชัดเจนยังไงให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักก็แล้วกันนะครับ ขอตัวครับ
สายน้ำยังไหลสายใจไม่เคยเหือดแห้ง ตะวันยังคงส่องแสง ไม่เคยสิ้นแรงรักเธอ แม้นานเท่าไร หัวใจยังเพ้อ ขอรักเธอ ตราบสิ้น